อันละ40 บาทเอามา
40แล้วลูกทับทิมเหลือกี่บาท
พอดีหมดเลย
หมดพอดีใช่ไหม
เอาแม่มา เล่นบ้านเล่น ก็แม่เล่นบ้านเล่นอีกไหม ค่าไป20ได้นะค่ะตัวเสือไม่เอาหรอก เฮ้ยแม่บ้านบอล บ้านบอลไม่ใช่บ้านบอลบ้าน ลมบ้านลมบ้านนี่ของเรานะคะ
โอเค
เป็นโดเรมอน
ทับทิม เอามาอยู่ใกล้ๆกันลูกเอาโดเรมอนกับตัวอะไรนะ
โดเรมอนกับมินเนี่ยน
เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมาก โอเคค่ะ ของทับทิม
เราจะทารองเท้ามันเหมือนใส่รองเท้าอยู่
เรียบร้อยแล้วนะคะ ของทับทิมสวยงามมากของวิตาโดเรมอนหันหน้ามาซิโดเรมอน
แป๊บหนึ่งค่ะ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน
มันแค่ออกมาเฉยๆลูก
ซื้อผักปอง
เดี๋ยวไปเจอถ่าย
เขาให้ป้อน
อ่ะ นี่มะ
อันนี้ไม่น่าไว้ใจ น้องกลัวกระโดดใส่
มายืนตรงนี้สิลูก
เธอจะเอาแพะหรือจะเอากระต่าย ช่วยด้วย ตัวนี้มันจะโดดอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เย้เย้กัน ตัวนี้มันดูด มันมาหาเรา
อ่ะ
จิมีจิมีจิมี
<laughs>
ไปเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวแม่จะส่งให้ทับทิมอยู่
มันไม่เอาเหมือนในคลิปป่ะในคลิปมันวิ่งชน
วิตากับทับทิมมาดูแพะนะแม่
มันหิว
หิวเหรอคะ โซยเลยค่ะ ข้าวมันไก่อะไรนะก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขงเขมราชนะคะ
ทับทิมให้น้องคนนี้บ้าง เอ้า มันกินหมดแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยเจ้าสองตัวทับทิม หมดอีกแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไม เอามาเอาให้สองทับทิมสี่ตัวแล้วนะ พอแล้วมั้ง ช่วยด้วย ตัวนี้มันกระโดดอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อยากไปอ่ะ ตาโต แต่มันแพงมากเลยอ่ะ
โอ้ปลา ปลา
ลูกละ40
ปลา
แพงมากเลยเหรอลูก
ครับพี่ พี่ตา ไม่แพงหรอกค่ะ
ขอแบ่งดีกว่า เช็ดใส่โต๊ะนี่แหละสวยสุดมันไม่สวยเลยอ่ะมันแบบว่า อุ้ยทับทิมเธอยิ่งระบายสวยกว่าฉันอีกอ่ะ อย่าเพิ่งนะ ตรงขอบขอบตามันสีดำใช่ปะดำดำดำใช่ไหมอ่ะ
มันแค่ออกมาเฉยๆลูก
อยากซื้อผักปอด
อ่ะเดี๋ยวไปเจอถ่าย
เขาให้ป้อน
อ่ะ นี่มะ
อันนี้ไม่น่าไว้ใจ น้องกลัวกระโดดใส่
อ่ะมายืนตรงนี้สิลูก
เธอจะเอาแพะหรือจะเอากระต่าย ฮะ เอา กระต่ายเหรอ สีที่เราชอบ
ชอบเหรอ
สีที่เราชอบ
อืม โอ้เอามาโชว์สิ โอ้สวยมากเลยค่ะอะไรเนี่ย อ่ะหันหน้ามาค่ะวิตา หันหน้ามา โอ้ได้ตัว
ไม่ต้อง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 
อ่ะ